Essential Oil ใน Skincare เราจะไม่สามารถสรุปได้เลยว่ามันเท่ากับระคายเคือง มันต้องมีดูปัจจัยต่างๆเสริมด้วย เธอเข้าใจพอยที่ฉันจะพูดปะ ซิลิโคนเนี่ยอ๋อเป็นที่รังเกียจมาก เรารู้สึกสงสารซิลิโคนมาก ใครเห็นก็จะแบบกลัวกลัวอุดตันการใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่า skincare ที่มีซิลิโคนเนี่ยเท่ากับอุดตันอันเนี้ยมันไม่จริงเลยแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะมากเกี่ยวกับทำให้หน้าระคายเคือง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้หน้าระคายเคืองจริงหรือเปล่า สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง Extern Bahboh วันนี้เราก็ออกจากฉากขาวมาหน่อยเพื่อที่จะสบายหูสบายตาสัมผัสกับธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับความรู้บ้าง คอนเทนต์นี้จะไม่มีผลิตภัณฑ์ใดๆ เราจะมาพูดถึงความรู้ที่คน inbox มาถามเยอะมากอีกแล้ว แล้วก็คนชอบมาเม้นใน YouTube อะว่าแบบนู่นนี่นั่นว่าอันนี้ใช่หรือเปล่า เราก็เลยรวบรวมว่ามันเป็นความที่มันเข้าใจผิดเกี่ยวกับสกินแคร์ในแต่ละเรื่องมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะจ๊ะว่าจริงๆแล้วมันควรเป็นยังไงหรือว่าอันไหนที่ถูกอันไหนที่ผิดหรือว่าเราควรหลีกเลี่ยงอะไรอันเนี้ยมากกว่าเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการเลือกสกินแคร์สำหรับทุกคนใน เวลาต่อๆไป ที่เป็นกระแสอยู่มากในตอนนี้แล้วคนมาเม้น YouTube เราเยอะมากเกี่ยวกับ Essential Oil Essential Oil เนี่ยเราก็ต้องเท้าความไปก่อนว่ามันคืออะไร มันคือ oil ที่มันสกัดได้จากส่วนต่างๆของพืช ไม่ว่าจะเป็นดอกใบ เขาเรียกว่าอะไรลำต้นหรือว่าราก หลังจากผ่านกระบวนการสกัดต่างๆ มันก็จะได้ Essential Oil มา ส่วนใหญ่คนอ่ะจะมาบอกว่าการที่มี Essential Oil เนี่ยมันจะทำให้ระคายเคืองทาไปหรือว่าสกินแคร์ที่มันมีส่วนผสมของ Essential Oil เนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าระคายเคืองหรือเกิดการแพ้ได้ อันเนี้ย เราต้อง ดึงสติ เราต้องมีสติ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟัง คือเราอะได้ไป search งานวิจัยหรือว่า รวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Essential Oil มา ซึ่ง Essential Oil อะมันคือกลุ่มใหญ่ แล้วมันก็จะมีกลุ่มเล็กๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นSunflower Oil หรือว่าอะไรอะ Lavender Oil หรือว่า oil ต่างๆ อะไรแบบเนี้ย list ลงมา ซึ่งแต่ละ oil เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป โดยรวมๆ essential oil เนี่ยที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว โดยมันมีหน้าที่หลักๆเลยก็คือลดการอักเสบ anti inflammation แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น หรือว่าจะเป็น anti oxidant แล้วก็สามารถแบบ anti microbial ได้ด้วยก็คือต่อต้านพวกจุลชีพ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราแบคทีเรีย ซึ่ง essential oil แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปตามตารางนี้เลยที่เราได้ไปหามา ซึ่งมันจะเป็นตารางที่รวบรวมงานวิจัยทั้งหมด แล้วก็มาสรุปว่า essential oil แต่ละตัวเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่าง oil บางตัวให้ทุกคนได้ดูนะ อย่างเช่นที่มันกำลังแบบเป็นที่นิยมแล้วก็หลายผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมันใช้กันอยู่ก็คืออย่างแรกเลยก็คือตัว Argan oil Argan oil เนี่ยมันก็เป็น oil ที่สกัดได้จากพืชแถวโมร็อกโกนะ แล้วมันก็ตัว oil มันเนี่ยเขาอะบอกว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างเลย อย่างแรกเลยก็คือเสริม skin barrier มันก็จะไปซ่อมแซมกำแพงผิวทำให้กำแพงผิวเราแข็งแรง ดังนั้น การที่เราจะติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าการที่น้ำจะระเหยออกไปจากผิวเนี่ยก็จะน้อยลงทำให้ผิวเราชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงขึ้น และนอกจากนั้นมันยังมีหน้าที่ anti inflammation ก็คือลดการอักเสบได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งเลยที่มันทำได้ก็คือช่วยส่งเสริมกระบวนการ wound healing หรือว่ากระบวนการสมานแผลทำให้แผลเนี่ยรักษาได้แบบดีขึ้นนี่อย่างนี้เป็นต้นก็จะเห็นว่าโหที่เราเอามาให้ดูคือมีหลาย oil มาก ซึ่งแต่ละ oil เนี่ยมันก็มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปเลยนะจ๊ะ สามารถดูได้เลยที่ตารางนี้ เนี่ยมีหมดเลยแบบ sunflower oil rose hip oil หรือว่าแบบ coconut oil avocado oil ซึ่งทุกอย่างมันมีหน้าที่ของมัน ซึ่งผลที่ได้จากพวก oil แบบนี้มันก็จะมี การที่ได้น้ำมันหอมระเหยมาด้วยดังนั้นเนี่ยการที่ มีกลิ่นจากน้ำมันหอมระเหยพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบสิ่งที่ได้ตามมาแต่หลักๆแล้วประโยชน์เราอยากให้โฟกัสที่ประโยชน์มากกว่า ซึ่งข้อเสียมันก็มีแหละ เพราะว่าทุกอย่างบนโลกนี้มันสามารถทำให้แพ้ได้หมดเลย เพราะว่าผิวหนังของทุกคนเนี่ยมีการตอบสนองต่อสารที่ไม่เหมือนกัน การที่เราจะแพ้พวก essential oil ได้เนี่ยอย่างแรกเลยมันต้องดูหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกที่ต้องดูเลยก็คือปริมาณที่ใช้ การที่เราจะเกิดผลข้างเคียงจากการระคายเคืองหรือว่าแบบ dermatitis ได้เนี่ยมันต้องใช้ oil ที่มีความเข้มข้นแล้วก็ปริมาณที่เยอะ แล้วก็อย่างที่ 2 เลยก็คือผิวหนังเราอ่ะต้อง sens ต่อ essential oil ชนิดนั้นก็คือมีความแพ้ต่อ essential oil ชนิดนั้น ซึ่ง essential oil มีเยอะมาก เราอ่ะพยายามหา research หรือว่างานวิจัยดูแล้วว่ามันจะมี essential oil ตัวไหนที่มันจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ซึ่งเราก็ไปเจองานวิจัยอยู่อันนึง มันใช้ lavender oil ในการทดสอบ ซึ่งเขาบอกว่าในการทดสอบเป็นเหมือน patch อะทดสอบว่าแพ้หรือเปล่า เขาใช้คนทดสอบเนี่ยทั้งหมด 2,178 คน ปรากฏว่ามีคนที่ patch มัน positive ก็คือมีการแพ้ต่อ lavender oil เนี่ยถึง 49 คน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะประมาณ 2%ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ ดังนั้นเนี่ยงานวิจัยชนิดนี้มันก็เลยสรุปว่าการที่เราใช้ lavender oil อ่ะมันก็คือทุกอย่างแหละทำให้เกิดแพ้ได้หมด ถ้าอย่างแรกปริมาณถึง แล้วก็อย่างที่ 2 ร่างกายเราแพ้ต่อสารนั้นๆอยู่แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยเราอยากให้มองว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าสกินแคร์ตัวนั้นเนี่ยมี essential oil มากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งบางผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็ใส่มาในประมาณที่น้อยมาก ซึ่งมันก็อาจจะไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากให้คนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแพ้ essential oil หรือว่ามีการแพ้ oil เนี่ยระมัดระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นมากขึ้น แต่ว่าเราจะไม่สามารถสรุปได้เลยว่าการมี essential oil ในผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยเท่ากับใช้แล้วแพ้ เธอเข้าใจพอยปะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสีย เราอย่าฟังแค่ข้อเสีย เราต้อง ฟังข้อดีด้วยแล้วคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะแพ้ดังนั้นเราต้องลองอยากให้ทุกคนอ่ะทดลองเพราะว่าบางผลิตภัณฑ์เนี่ย ถูกเคลมว่ามันเป็นแบบไม่ดีเพราะมี essential oil เยอะแต่ว่าสำหรับตัวเราอ่ะมันใช้ได้ผลดีอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆนั่นแหละทางนี้ทางนั้นก็ต้องดูเปอร์เซ็นต์ที่ essential oil ที่ใส่ถ้าเยอะก็มีความเสี่ยงเยอะแต่ถ้า ใส่น้อยความเสี่ยงก็จะลดลงมันต้องดูหลายๆอย่างการที่มี essential oil ใน skincare เราจะไม่สามารถสรุปได้เลยว่ามันเท่ากับระคายเคืองมันต้องมีดูปัจจัยต่างๆเสริมด้วยเธอเข้าใจ point ที่ฉันจะพูดปะต่อมาสิ่งที่จะพูดอย่างที่2เลยก็คือซิลิโคนซิลิโคนเนี่ยเป็นที่รังเกียจมากเรารู้สึกสงสารซิลิโคนมากคือเป็นใครเห็นก็จะแบบกลัวกลัวอุดตันการใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่า skincare ที่มีซิลิโคนเนี่ยเท่ากับอุดตันอันเนี้ยมันไม่จริงเลยซิลิโคนเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมัน ถ้าไปดูตารางการอุดตันจริงๆที่เขามีการศึกษามาเนี่ยการอุดตันของน้องซิลิโคนเนี่ยก็คือน้อยมากประมาณ0ถึง1อะไรแบบนี้ก็คือน้อยมากก็คือไม่ค่อยทำให้เกิดการอุดตันซึ่งซิลิโคนเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่การใส่ซิลิโคนในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยมันช่วยเสริมความชุ่มชื้นก็คือมันจะเป็นเหมือนฟิล์มบางๆเคลือบที่ผิวซึ่งมันจะป้องกันการระเหยของน้ำแต่มันจะยังสามารถทำให้ออกซิเจนเนี่ยแลกเปลี่ยน ทะลุผ่านได้อยู่ดังนั้นผิวหนังเราอ่ะก็จะรู้สึกเหมือนหายใจได้แต่จะไม่สามารถสูญเสียน้ำออกจากทางผิวหนังได้และนอกจากนั้นเนี่ยการมีซิลิโคนใน skincare เนี่ยข้อแรกเลยมันเป็นเหมือนฟิล์มบางๆใช่ไหมที่เราพูดไปลดการระเหยของน้ำแต่อีกข้อหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยทำให้ texture ของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันดีแล้วก็มันรู้สึกเนียนอ่ะผลิตภัณฑ์ไหนที่มีซิลิโคนเนี่ยก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยมันสัมผัสดีขึ้นก็คือแบบรู้สึกเกลี่ยง่ายลื่นไปกับผิวบางคนก็อาจจะมีความแบบ sense หรือว่ามีความแบบระคายเคืองต่อซิลิโคนหรือว่าใช้ซิลิโคนแล้วอุดตันง่ายเนี่ยเราก็จะให้พิจารณาเป็นบุคคลบุคคลไปก็เหมือน essential oil แหละเราจะไม่สามารถสรุปได้ว่าการมีซิลิโคนแล้วเท่ากับอุดตันแต่ว่าคนไหนที่อุดตันง่ายหรือว่าแบบหน้าแบบใช้อะไรก็อุดตันเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงจะหลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยงได้แต่สำหรับคนอื่นที่แบบรู้สึกว่าใช้อะไรก็ไม่อุดตันแต่งหน้าก็ไม่อุดตันเราคิดว่าแบบผลิตภัณฑ์ที่มีซิลิโคนเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่เพราะว่าหน้าที่ของมันก็คือเยอะมากแบบที่เราพูดไปไม่ว่าจะเป็นลดการระเหยของน้ำหรือว่าทำให้ texture ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะบอกคือถ้าใครใช้รองพื้นหรือ cushion อะในพวกนั้นน่ะมันจะมีซิลิโคนประกอบอยู่แล้วถ้าเรา หลีกเลี่ยงซิลิโคนใน skincare แต่เราก็ยังไปเจอซิลิโคนพวกนั้นอยู่แล้วหน้าเราไม่เป็นอะไรอ่ะก็คือแบบเราก็เลยคิดว่าเราไม่น่าจะแพ้ซิลิโคนปะอันเนี้ย get ปะก็น่าจะ get ถ้าใครอุดตันอะไรก็อย่าเพิ่งโทษน้องซิลิโคนนะเพราะว่าน้องซิลิโคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเป็นขยะให้ทุกคนว่าเอ้ยอุดตัน อยากจะมาบอกว่าซิลิโคนเนี่ยก็ไม่เท่ากับการอุดตันเสมอไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผิวหน้าแต่ละคนด้วยนะ แต่สำหรับเราแล้วเราอะใช้ซิลิโคนแล้วไม่อุดตัน ต่อมาแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะมากเกี่ยวกับสกินแคร์ว่ามันทำให้หน้าระคายเคือง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้หน้าระคายเคืองจริงหรือเปล่า ซึ่งแอลกอฮอล์ที่ใช้ในสกินแคร์ทั่วไปเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือ low molecular weight ก็คือโมเลกุลเล็กๆ แล้วก็ high molecular weight ก็คือแอลกอฮอล์โมเลกุลใหญ่ๆ ซึ่งแอลกอฮอล์โมเลกุลใหญ่ๆเนี่ยมันถ้าใครเคยเรียนเคมีออุใช่ไหม
โปรตอนอยู่ข้างในแน่นเอียด
เวลามันทำเป็นโมเลกุลใหญ่ๆ แล้วมันใส่แอลกอฮอล์ลงไปเนี่ย ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะกลายเป็นคล้ายๆแบบแว็กซ์อะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้เราจะไม่ขอพูดถึงเพราะว่ามันจะเป็นสารให้ความชุ่มชื้น เราจะมาโฟกัสที่ low molecular alcohol ซึ่งมันก็คือแอลกอฮอล์ที่ใช้ตามท้องตลาดอะคือแอลกอฮอล์ที่ทุกคนคิดว่าแบบเอามาเช็ดแผลซึ่งมันก็จะมีในหลักๆแล้วใน skincare เนี่ย มันก็จะมีตัวแอลกอฮอล์2อย่างก็คือเอทานอลกับแอลกอฮอล์ denat ที่เราเจอได้ใน skincare ซึ่ง skincare ที่ใส่แอลกอฮอล์ไปเนี่ย เพราะว่าเขาหวังผลที่ว่าอย่างแรกเลยก็คือมันจะทำให้เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยระเหยเร็วด้วยความที่แอลกอฮอล์ทาปุ๊บมันก็จะระเหยปั๊บอะไรแบบนี้ การที่ผสมแอลกอฮอล์ไปใน skincare ก็จะทำให้ skincare เนี่ยทาไปปุ๊บซึมปั๊บแล้วก็ระเหยเร็วมาก นี่คือจุดประสงค์ในการใส่แอลกอฮอล์ใน skincare แต่ว่าการที่เราใส่แอลกอฮอล์ใน skincare ปริมาณมากอย่างแรกก็คือเวลามันระเหย มันก็จะพาน้ำบนหน้าเราเนี่ยระเหยไปด้วย ดังนั้นมันจะทำให้หน้าแห้ง คนที่หน้าแห้งมากๆเนี่ยควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบ แต่ถ้าเราพูดว่าหน้าแห้งมากควรหลีกเลี่ยงก็จะไม่ถูกเสมอไป คนที่หน้าปกติหรือหน้ามันเนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์เพราะว่าถ้าเราหน้ามันเราใช้แอลกอฮอล์มันก็อาจจะทำให้หน้าเราขาดสมดุลแล้วก็จะยิ่งทำให้หน้ามันกว่าเดิมได้อะไรแบบนี้เพราะว่า ร่างกายเราอ่ะจะพยายามสร้างน้ำมัน ออกมาเขาเรียกว่าอะไรมาตอบสนองต่อภาวะหน้าที่มันผิดปกติอยู่แล้ว ดังนั้นแอลกอฮอล์เลี่ยงได้เลี่ยง ถ้าผลิตภัณฑ์ไหนใส่มาที่ปริมาณเยอะก็ควรเลี่ยง นะจ๊ะสำหรับคนที่ผิวหน้าระคายเคืองมาก แต่ใครที่แบบ happy หน้าแข็งแรงหรือว่าแบบฉันใช้แล้วโอเคก็อ่ะใช้ต่อไปได้ ต่อมาพาราเบนพาราเบนคืออะไรพาราเบนเนี่ยคือสารกันบูดที่ใส่เพื่อแบบป้องกัน skincare มันบูดใช่ไหมต้องการป้องกันการเน่าเสียอะไรแบบนี้ใน skincare ซึ่ง ที่ทุกคนกลัวพาราเบนเนี่ยเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่มันจะมีข่าวออกมาว่าการใช้พาราเบนเนี่ยมันจะทำให้เกิดมะเร็ง งานตีพิมพ์เนี่ยบอกว่าเขาตรวจพบสารพาราเบนในเนื้อเยื่อของมะเร็งเต้านมและ ยังศึกษาต่อไปว่าพาราเบนเนี่ยมันสามารถทำงานเหมือนฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ด้วย ซึ่งการที่เอสโตรเจนเยอะเราก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมเยอะ แต่ว่างานตีพิมพ์เนี้ยมันยังเขาเรียกว่ามันยังไม่แบบชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนมากพอ ดังนั้นมันยังไม่สามารถสรุปได้ว่าการใช้พาราเบนเนี่ยจะกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งเต้านม และนอกจากนั้นพาราเบนเนี่ยยังสามารถ ยังใช้ได้กันอย่างแพร่หลายอยู่ เพราะว่ามันถูกเขาเรียกว่าอะไรมันถูกกฎหมายแล้วมันก็ถูกรับรองโดยอย.ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าไทย แต่ว่าถ้าใครแบบเป็นสายออร์แกนิกจริงๆ หรือว่ากลัวจริงๆ แล้วก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงก็ได้ ส่วนตัวเรานะ เราถ้าเลี่ยงได้เราก็พยายามเลี่ยง แต่ถ้าผลิตภัณฑ์ไหนที่ เรารู้สึกว่าชอบจริงๆ แต่มันมีพาราเบนเราก็ใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าพาราเบนที่มันใส่ในสกินแคร์คือมันน้อยมากประมาณ 1% เลย นั่นแหละ เปอร์เซ็นต์ที่พาราเบนมันจะออกฤทธิ์เหมือนฮอร์โมนเอสโตรเจนอ่ะคือมันต้องใช้ปริมาณที่เยอะกว่านี้เยอะมาก ดังนั้นเราก็คิดว่าการใช้ 1% พาราเบนใน skincare เพื่อป้องกันเป็นสารป้องกันการเสียเนี่ยเราก็คิดว่ามันยัง safe อยู่ หรือว่าถ้าใครมีงานวิจัยหรือว่าการศึกษาอะไรที่คิดว่ามันไม่ safe ก็สามารถส่งมาให้เราอ่านได้นะ แต่เราพยายามหาอ่านแล้ว ใน skincare ทั่วไปก็ยังมีสารพาราเบนอยู่ได้ในหลาย ๆ ตัวเลย ใครหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง ใครหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่ต้องหลีกเลี่ยงก็ได้นะอันนี้เป็นแบบแล้วแต่บุคคลเลย แล้วแต่แบบความชอบหรือว่าความต้องการของแต่ละคนเราจะมาต่อที่อย่างที่ 5 น้ำหอม น้ำหอมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ถูกการโต้แย้งกันมาเยอะมาก เราจะขอแบ่งน้ำหอมเป็น 2 อย่าง ก็คือน้ำหอมอย่างแรกคือน้ำหอมสังเคราะห์ อย่างที่ 2 น้ำหอมที่ได้มาจากพวกสารสกัดจากธรรมชาติ ก็ประมาณแบบพวก essential oil อะไรประมาณนี้ อย่างแรกก็คือน้ำหอมเนี่ยมันก็มีการรายงานว่ามันสามารถเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการแบบผิวหนังอักเสบ หรือว่าการระคายเคืองต่อผิวหน้าได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้น้ำหอมเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่มันต้องดูที่ปริมาณด้วย ถ้าเราจะดูถึงความระคายเคือง ยิ่งใส่เยอะ ก็มีโอกาสที่จะระคายเคืองเยอะ แต่ถ้าใส่น้อยก็โอกาสที่ระคายเคืองน้อย แต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้น้ำหอมแล้วแพ้แล้วก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยง แต่สำหรับตัวเราแล้วอะเราเป็นคนที่อยากให้แบบมีกลิ่นน้ำหอมใน skincare นิดหน่อย เพราะว่ามันจะช่วยทำให้แบบ มีความผ่อนคลายในการทาเธอเข้าใจปะ skincare ที่ดีอ่ะมันต้องมีทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์ก็คือทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ศิลปะร่วมกันเพื่อที่จะแบบให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันออกมาดีที่สุดสำหรับเราเนี่ยเราก็ใช้อยู่นะ หลายผลิตภัณฑ์ของเราก็มีน้ำหอมอยู่เพราะเรารู้สึกว่ามันแบบรู้สึกผ่อนคลายดีเวลาทาแล้วก็เราเนี่ยไม่มีการระคายเคืองต่อน้ำหอมใดๆ ดังนั้นน้ำหอมเราเนี่ยก็สามารถใช้ได้อยู่ เราก็มาสรุปให้ทั้งหมดแล้วว่า 5 อย่างเกี่ยวกับการเข้าใจผิดเกี่ยวกับ skincare ไม่ว่าจะเป็น essential oil แอลกอฮอล์ซิลิโคนพาราเบนแล้วก็น้ำหอม ดังนั้นถ้าใคร มีปัญหาอะไรหรือว่าแพ้อะไรก็ควรหลีกเลี่ยงสารนั้นๆไป แต่เราอยากจะแบบเขาเรียกว่ามาแบบอธิบายให้ความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับคนที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับทั้ง 5 สารนี้ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปความรู้เนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย